เขาจะขอถ่ายรูปจ้า
อ๋อโอเคนี่อย่างนี้ได้ไหมคุณทำอย่างนี้ได้ไหม เฮเลฮันเดวังกาเฮเลฮันเดวังกาเจนิทาเจนิจา
ทำไมเป็นคนเฮี้ยอย่างนี้
แล้วใครถ่ายให้เรา
ว้ายอย่าเพิ่งโอ้โหไม่เอาไม่เอา
หรือว่าพี่เอเป็นตะเภาแก้ววะ
อีบ่อยเขาก็ชอบอวยเฮียอะไรมั่วๆซั่วๆเนาะว้ายโอ้โห สวยสาวเซ็กสเปคของชาย อยู่ดีก็อยากเจอเสืออีดอก 1,150 บาท สวัสดีค่ะตอนนี้นะจ๊ะเราก็ เปิดอย่างนี้เลยเป็น feel แบบส่องกระจกแบบไม่โป๊ะคือเรื่องของเรื่องวันนี้ต้องมาเล่นคอนเสิร์ตที่
ศรีราชา
ศรีราชาเรามีความรู้สึกว่าเรามาถึงก่อนเวลาเราก็เลยจะต้องหากิจกรรมทำนั่นก็คือโง่สุดๆก็คือการมาดูเสือทำไม
ทำไมวะ
ค่าเข้า ตอนแรกอยากจะไปสวนสัตว์เขาเขียวแต่จากเนี้ยไปอีกไกลก็เลยมาแวะสวนเสือก็คิดว่าน่าจะคนละ100อะไรอย่างเงี้ย
เท่าไหร่
ธรรมดาให้อาหารจระเข้เข้าเนี่ย150แต่อยากถ่ายรูปกับเสือเพิ่มอีก250แล้วถ้าอยากจะจุงก็อีก850
ตาบอดไปงั้นเลยอยากจะ
แต่กูจ่ายไป500เปิดกรงเท่านั้นใครจุงจุงใครวิ่งวิ่งใครให้อาหารให้ใครถ่ายถ่ายเจอกูแน่
เขาจะขอถ่ายรูปจ้า
โอเคอ๋อ you want to photo with me เหรอ มาเลยมา you can hug me นะ
One two three
นี่อย่างนี้ได้ไหมคุณทำอย่างนี้ได้ไหม
One two three
Baby calm down calm down
Thank you
Thank you.
<laughs> โอเค
เขานึกว่าเป็นหิจลาไงกระเทยที่ให้พรคนอินเดียเวลาเขาเจอกระเทยเขาชอบแบบอยากให้กระเทย
ก็มาสิก็มาอวยพรกันหน่อยสิแล้วกูต้องพูดภาษาอะไรอ่ะเดินทางปลอดภัยเด้อ
เดินทางปลอดภัย
5 6 7 8พันพันราตรีที่ที่นี้ไม่เจอใครๆไม่เคยได้ไปที่ไหนไปกับใครมี
ได้ดูโชว์ด้วย
โอ้ย <laughs> ขอบคุณนะได้ดูโชว์ควายถ้าดูกระเทยฟรีแต่ถ้าดูเสือ250เอาไงเฮเลฮันเดวังกาเฮเลฮันเดวังกาเจนิทาเจนิจา
ทำไมเป็นคนเฮี้ยอย่างนี้
เฮเลฮันเลวังแยกที่นี่นะจ๊ะมานะฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ยหนูจับได้ใช่ปะ
จับได้ครับ
มันกัดไหม
ไม่ ไม่กัด
อุ้ยไม่กล้าว่ะ อุ้ย
เอานิดนึงครับไม่เป็นไร
อีเยเละนั่น150ได้กี่รูปเนี่ย
แล้วแต่คุณเลยครับ
อ๋อเอาสิเอา150ดิอีปล่อยจ่ายตังค์ดิพี่สนิทกันปะแล้วโตแล้วมันจะสนิทปะ
ถ้าโตนี่งับทุกลายครับ
งับทุกลาย แล้วใครถ่ายให้เรา
ว้ายอย่าเพิ่งโอ้โห
อย่างนี้แหละครับ
ก็ลุก
ให้มองกล้องพี่
อุ้ยไม่เอาไม่เอาชื่ออะไรอ่ะรู้จักจารวันกุมพีป่ะแล้วพี่ต้องพูดว่าสตรองป่ะ
Concentrate เอม concentrate ดี ดี
จับทีนึงต้องเอาให้คุ้มครับผม
โคตรไอ้
อยากจะถ่ายก็อยากกลัวก็กลัวโอ้โหอย่างนี้
หรือว่าพี่เป็นตะเภาแก้วหวะ
อีบ่อยเขาก็ชอบอวยเฮียอะไรมั่วๆซั่วๆเนาะพี่มันมีสิทธิ์จะเชื่องไหม
มีค่ะถ้าเราคุกคีกับเขาทุกวันอย่างเงี้ยค่ะจับทุกวันเขาก็จะชินมือเชื่องกับมือเรา
อุ้ยจระเข้อันนี้ตัวผู้ตัวเมียคะ
ยังไม่สามารถรู้ได้
จริงเหรอ
อายุประมาณ3 ปีครับ
อ๋อ
กระจูใหญ่ไหม
เอานิ้วล้วงเข้าไปตรงนี้าเกิดว่าไม่เจอก็คือตัวเมียถ้าเจอตัวผู้
ถ้ มันเสี่ยวไหมพี่ว่า
มันก็จะร้อง
น่าจะ
ร้องอย่างเงี้ย
ความน่ารักของมันพี่เคยเจอไหมน่ารักจังเลยเหมือนน้องหมาอะไรเงี้ย
ก็น่ารักของมันแบบนี้ค่ะ
เหรอ
รักแบบจระเข้
เรียกมันมาไหม จริงเหรอ
ถ้าแบบว่าเนี่ยอย่างตัวใหญ่ในบ่อเงี้ยถ้าเขาได้แบบว่าเขาเห็นเวลาลูกค้าขึ้นไปยืนตรงขอบบ่อเงี้ยเขาก็จะคิดว่าลูกค้ามาให้อาหารเขาแล้วเขาก็จะขึ้นมาบางทีเราตบมือหรือเราเรียกเขาบ่อยๆทุกวันทุกวันเขาก็จะจำได้ว่าเราเรียกเขา
อ๋อมันก็มีความน่ารักมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นอันนี้ตัวลิงจุงนะนี่
ตัวจริงครับน้องเสียชีวิตแล้วไม่จริงเฉพาะลูกตากับลิ้นเท่านั้นนะครับนอกนั้นของจริงหมดเลย
อันนี้กี่ขวบอะคะพี่
อันนี้ประมาณ7 ขวบแล้วค่ะ
เขาเป็นอะไรตายอะ
เหนื่อย
เหรอ ตัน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  ตัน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  โอ้ยแต่คมนะฟันคมจริงนี่
เมื่อกี้ขูดไปไม่เจ็บ
ขูดเจ็บสิเก็บอาการ ว้ายโอ้โห
ไกลมาก
มึงน่ากลัวมากเลยอ่ะอุ้ยอีตัวนั้นด้วยอุ้ยอีตัวใหญ่เนี่ยอีเอ้ยถ้าตกลงไปมันกัดปะว่า
เหี้ยอะไรอ่ะอาปากแล้ว
แต่มันเดินเร็วนี่ใช่ป่ะ
ใช่เดินเร็ว
เมื่อกี้เนี่ยเขาถามมาทัวร์เนี่ยหายไปคนนึงว้ายทางไหนใครโยนน่ะ ใครโยนพี่
อาปากแล้วอาปากแล้ว
พี่ลองพี่ให้กินทั่วคมทุกตัวเหรอมึงเขาตกลงไปตลกอยู่นะ
ตลกเลยแหละไม่
วิ่งไม่ทันอีนี่แงบกูอีนั่นฟาดกูล้มอีนั่นงับหัวจบภายใน3 วิตายหมด ดูที่ใครจะได้กินเอาที่ใครจะได้กินเอ้าอีตัวนี้ก็ตัวนั้นเอ้า
ว้ายจุ๊บปากกันไปแล้ว
อ่ะ อุ้ย
โยนให้มันลงปากทีละ
จบ อุ้ยว้ายขาไอ้โอ้ยอีตัวเล็กก็ทันรัดเชียว
หัวสองหัวก็ได้ค่ะเขาก็จะวิ่งขึ้นมา
โอ้โห โอ้โหอีนี่เลิศสุด
โดดได้ค่ะโดดได้
โอ้ อุ้ยสงสารอีตัวนั้นน่ะ อีนั่นเลิศอีนั่นเลิศคนเก่งไปเลยแดกไปเลยคนเดียวอ้าวตกน้ำไปแล้ว นี่จ้าตัวนี้ขายเองนะจ๊ะเข้าปีที่ 6 แล้วไม่ได้จ้างใครเลยฉันเป็นเจ้าของแบรนด์เองจ้ะตัวนี้คนที่หน้าติดสารสเตียรอยด์สิวเซียนสิวอุดตันสิวหนองสิวอักเสบสิวฮอร์โมนใช้ได้ทั้งหมดตัวนี้นะจ๊ะ65 กรัมแล้วก็แถมถุงตีฟองตัวนี้สังเกตความนิ่มความนุ่มนวล ดูดิ เห็นไหมเห็นชัดๆไหมเห็นชัดๆเลยไหมจ๊ะเอามาพูดเรื่องราคาจากปกติ1ก้อน250 บาทโปรโมชั่นคือ1ก้อน129 บาทส่งฟรีถ้าซื้อ3ก้อนจาก750เหลือ329 บาทส่งฟรีใครสนใจ add ไลน์ได้เลยจ้ะ สวยสาวเซ็กสเปคของชาย
จะต้องมือยังไงเวลาเต้น
กิตติศัพท์มือเรียวๆหุ่นเฟี้ยวเหมือนนางแบบ
อันนี้ค่ะจะเป็น เวลาป้อนนะคะเราจะป้อนอาหารตามรู
หยิบปุ๊บ150ทันที
ไม่ค่ะอันนี้หนูให้ลอง
อ๋อลอง แหย่เข้าไปในข้างในเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ย อ๋ออีนี่กินอีนี่อิ่มด้วย
รูปได้นะคะเดี๋ยวหนูทำเสือยืนให้ค่ะ
เรียงกันเลยจ้ะ
อุ้ยแต่ที่เกาหลีมันไอ้นี่มากเลยเนอะจำได้ป่ะ มึงไปครูใช่ป่ะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากอ่ะ
สวยด้วย
มึงที่เกาหลีคือแบบ พญาเลยอ่ะ
น้ำเอื้อมหน่อยแล้ว
ว้าย
ตัวสูงกว่าคุณอีกอ่ะ
พี่เคยเข้าไปปะ
เคยค่ะเคยเข้าไปเพราะว่าเราอะเวลาถึง4 โมงใช่ไหมคะเขาจะให้อาหารน้องก็จะเปิดประตูแล้วเขาก็จะไปรอตรงนู้นแล้วพวกหนูก็จะเข้าไปทำความสะอาด
มันอยู่ได้กี่ปีอะจ๊ะ
20 ปีค่ะ
แล้วจะบอกว่าที่เนี่ยก็คือเป็นเอากิจกรรม outdoor หมดเลยและที่สำคัญคือขาดไม่ได้ก็คือกันแดดแบ็กซีตัวนี้นะจ๊ะถ้าไปดูในคลิปเนี่ยมันก็จะเห็นใช่ไหมแต่วันนี้จะทำให้ดูเลยตรงนี้นี่แบบนี้อ่ะมาเลยอันนี้เอ็มเป็นคนผิวค่อนข้างที่จะขาวนิดนึงนะคะเนื้อเนี่ยเกลี่ยง่ายเพราะเนื้อเป็นน้ำเข้าใจปะมันจะแตกตัวเป็นน้ำแล้วก็สำคัญก็คือปรับใสขึ้นหนึ่งระดับมีส่วนผสมของดอกไม้นะคะตัวนี้นะคะให้ช่วยแบบให้ผิวปรับใสหนึ่งระดับและที่สำคัญ SPF 50 PA บวกบวกบวกมานี่เดี๋ยวจะไม่เชื่อกูไปหาแม่เลยจบตามมาเลยแม่หนูยืมแขนหน่อยได้เปล่าแม่นั่งกับหนูตรงนี้มานี่เลยแม่นั่งคู่กับหนูเลยมานี่แม่ผิวหนูขาวไหมแม่
ขาวค่ะ
อ่ะเดี๋ยวหนูให้ลองกันแดดตัวนี้นี่อันนี้คือแม่ก็จะผิวเข้มกว่าเอ็มนิดนึงนะคะนี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูว่ามันเกลี่ยง่ายไหมแล้วที่สำคัญไม่วอกไม่ลอยนะคะผิวจะสียังไงก็ใช้ได้เห็นไหมมันจะช่วยให้เราเนี่ยแม่เห็นไหมว่ามันสว่างขึ้นไหม อ่ะแม่ลองเทียบสองข้างนี่เห็นไหมมันจะสว่างขึ้นหนึ่งระดับเนอะหนะไหมแม่เหนียวไหม
ไม่เหนียว
เห็นไหมและที่สำคัญเดี๋ยวหนูให้แม่ไปใช้เลยหนึ่งหลอดเพราะว่าแม่ต้องกางแดดใช่ไหมปล่อยหยิบกันแดดมาเดี๋ยวลองแม่อีกหนึ่งคนเดี๋ยวให้ไปเลยใช้คนละหลอดแม่ต้องใช้ทุกวันนะรู้ป่ะเพราะว่าไม่งั้นหน้าแม่จะเป็นฝ้าแต่ถ้าสมมติว่าแม่เป็นหลังคาแม่ไม่ต้องมีฝ้าก็ได้ไม่ใช่อ่ะนี่ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่จะเป็นผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดมันจะช่วยให้เราเนี่ยปรับใสหนึ่งระดับอ่ะแม่ลองเทียบสองข้างเห็นไหม นี่เห็นไหมเนี่ยมันอาจจะดูเป็นอย่างนี้แต่สักพักนึงมันก็จะซึมไปแม่เนี่ยเผลอๆแม่มาทำงานแม่นั่งเศร้าทั้งวันเลยมันซึมไปขนาดนั้นอ่ะวันนี้หนูให้แม่คนละหลอดดีกว่าอ่ะแม่อ่ะนี่นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะแม่ทาหน้าทาคอแล้วแม่ก็แต่งหน้าปกติเลยนะคะขอบคุณค่ะฝากด้วยนะคะกันแดด Black C Dewy Glow นะคะ SPF 50 PA บวกบวกบวกสามารถสั่งซื้อได้เลย1หลอด200กว่าบาทแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยวันนี้ถ้าซื้อ2หลอดแถมฟรีสบู่เกี่ยวกับสิวอีก1ก้อนนาทีใครสนใจสามารถซื้อได้ทั้ง Shopee TikTok Lazada ในเพจ Facebook ได้หมดเลยจ้ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยจ้ะ